ทางครม.สัญจรเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่เชียงใหม่นะฮะก็ปรากฏว่ามีรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่เชียงใหม่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับครม.ได้เห็นชอบให้กระทรวงการคลังเนี่ยเพิ่มทุนให้กับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนตามตามกรอบวงเงินที่ได้เสนอมานะครับโดยจะมีการพิจารณาใช้สิทธิ์เต็มจำนวนหรือไม่นั้น ตรงนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการแปลงหนี้เป็นทุนไปแล้วนะฮะสำหรับกระทรวงการคลัง แล้วก็ที่สำคัญนะฮะกระทรวงการคลังและหน่วยงานรัฐเนี่ยจะถือรวมกันเนี่ยก็ประมาณสัก สี่สิบเจ็ดถึงแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนะฮะ แหล่งข่าวกระทรวงการคลังบอกว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะพยายามรักษาสัดส่วนการถือหุ้น การบินไทยเนี่ยไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้การบินไทยกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกครั้ง
ครับ
นะฮะส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือกองทุนวายุภักษ์เนี่ยจะใช้สิทธิ์อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้บริหารกองทุนก็คือบลจ เอ็ม เอฟ ซี กับบลจกรุงไทยอันนี้แยกกันนะ
ใช่
ในส่วนของคลังเนี่ยเขาก็ชัดเจนว่าครม.ก็อนุมัติให้มีการเพิ่มทุนนะฮะซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับตามสัดส่วนก็คือเขา
ครับ ครับ
ในสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นเดิมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะครับว่าการใช้สิทธิ์ตรงนี้กระทรวงการคลังก็ดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าใช้ไปใช้มาเนี่ยก็จะไม่ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยเป้าหมายของกระทรวงการคลังคือถือแค่
ครับครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว
ครับ
นะฮะเพื่อไม่ให้การบินไทยกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนในแง่ของครม.ส่วนเรื่องของวายุภักษ์จะซื้อด้วยหรือไม่ จะซื้อตามสิทธิ์ที่ตัวเองถืออยู่
ครับ
หรือจะใช้สิทธิ์มากกว่านั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้บริหารกองทุนแล้วก็เงื่อนไขของกองทุนวายุภักษ์ด้วยถูกไหมฮะว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืมครับครับ ใช่ครับ
อืมนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็ในส่วนของครม.นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันเดียวกันนะฮะมีการประชุมเจ้าหนี้ ของ การบินไทยเหมือนกันนะครับเรื่องมีอยู่สามเรื่องสาม สามวาระนะครับวาระแรกก็คือเรื่องของการขออำนาจผู้บริหารแผนในการดำเนินการลดทุนจดทะเบียนนะครับด้วยการลดพานะครับเพื่อล้างขาดทุนสะสมอันนี้ผู้ถือหุ้น แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟเขียวนะฮะก็ให้ทำได้อันที่สองครับวาระที่สองคือเรื่องของการนำกระแสเงินสดส่วนเกินมาจ่ายปันผลอันนี้จะสืบเนื่องกันนะครับอันนี้ต่อ ผู้เจ้าหนี้นะฮะก็โหวตเห็นด้วยนะครับ แปดสิบหกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สองเรื่องมันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับเนื่องจากว่าพอล้างขาดทุนสะสมปุ๊บเนี่ย ไอ้พอพอลดลดพาปุ๊บเนี่ยลดทุนด้วยการลดพาเนี่ยมันจะสามารถที่จะล้างขาดทุนสะสมได้อาจจะหมดเลยได้ทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีเงินแล้วก็ขอมติเผื่อไว้ว่าเอ้ยฉันขอจ่ายปันผลได้ไหม
ครับ
นะให้กับผู้ถือหุ้นซึ่งตรงนี้ขอเจ้าหนี้จริงๆเจ้าหนี้ทำไมไม่เป็นเอกเอ่อทำไมเจ้าหนี้บางส่วนอาจจะคัดค้านอยู่เพราะว่าอย่างคุณน้าชัยครับแหมเงินมาแล้วเนี่ยจ่ายหนี้ฉันก่อนไหมคุณเอาไปจ่ายปันผลหมดนี่
อืมครับครับ
อะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีมุมมองของเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย คะแนนมันอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบหกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเด็นที่จ่ายปันผลนะอันนี้ของเจ้าหนี้และประเด็นอีกเรื่องที่เป็น talk of the town ก่อนอันนี้ก็คือ การที่เพิ่มเติมผู้บริหารแผนในส่วนที่กระทรวงการคลังเขาเสนอไปสองท่านนะฮะก็คือคุณปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสำนักนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจร อันนี้ตัวแทน มาจากกระทรวงคมนาคมนะฮะและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณพลจักรนะครับนิ่มวัฒนาอันนี้รองผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจอันนี้โดยกระทรวงการคลังก็คือสองท่านเนี่ยถูกเสนอชื่อเข้าไปโดยกระทรวงคลังนะเสนอชื่อเข้าไปในฐานะ
ครับ
ผู้ถือหุ้นไงก็ เสนอชื่อว่าขอให้มีการเพิ่มผู้บริหารแผนอีกสองท่านนี้เข้าไป โดยกระทรวงคลังเขาก็มีเหตุผลว่าเนื่องจากว่าสองท่านเนี่ยจะได้เข้าไป ดูการบินไทยในช่วงต่อยอดระหว่างตัวช่วงที่ กำลังจะออกจากแผนแล้วก็ออกจากแผนซึ่งพอออกจากแผนปุ๊บกระทรวงคลังเขาก็จะมีบอร์ดเนี่ยมันจะมีการตั้งบอร์ดถูกป่ะเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสองท่านเนี่ยตอนนี้เป็นผู้บริหารแผนแล้วพอออกจากแผนปุ๊บสองท่านนี้ก็จะไปเป็นบอร์ดของการบินไทยนะฮะเพราะฉะนั้นก็มาเรียนรู้งานแล้วก็
ครับครับ
มีการประสานงานต่างๆให้เกี่ยวข้องในช่วงระหว่างนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาแต่ว่าดูคะแนนเมื่อสักครู่เฉียดฉิวนะคุณณชัยฮะเพราะว่า เจ้าหนี้เนี่ยอนุมัติผ่านห้าสิบ เศษๆเองนะเดี๋ยวดูคะแนนนี้สักทีนะครับอ่าเนี่ย ห้าสิบจุดสี่ศูนย์ นะเฉียดฉิวมากเลยนะ
ฉิวเฉียดฉิวเฉียดอ่าครับผมครับ
<laughs> นะฮะ อันนี้ก็คือก่อนนี้ก็ทุกคนก็มีหลายฝ่ายนะฮะมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นการเข้ามา ลุกๆมากเกินไปหรือเปล่าของกระทรวงการคลังนะฮะก็มีเสียงคัดค้านมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบรรดาสจ๊วตบรรดาแอร์ของการบินไทยที่เขาเกษียณไปแล้วก็ออกมาต่อต้านอะไรต่างๆตรงนี้ก็มีหลากหลายนะที่มีวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าสุดท้าย เจ้าหนี้ไฟเขียวละนะ ห้าสิบจุดสี่ เองนะเฉียดฉิว
อ่ะ อันนี้คือคือ
ครับ
ลักษณะของการเข้าไปเนี่ยเขาเข้าไปตามสัดส่วนของที่ที่เขาถือหุ้นอยู่หรือเปล่า
อ่าฮะ เอ่ออันนี้ถ้าถ้าเป็นในมุมของของผู้บริหารแผนนี่เป็นการเสนอ
ครับเอาเป็นการเสนออ่าเป็นการเสนอ
อ่าเสนอเข้าไปเพื่อว่าอย่างกระทรวงคลังเนี่ยเขาก็ มีสิทธิ์ที่จะเสนอได้เขาก็เสนอเข้าไปว่าเอ้ยขอเจ้าหนี้ว่าขอไปสองคนนะเพราะว่าตอนนี้ผู้บริหารแผนมีสามคน
ครับ ครับ ครับ
สามคนอาจจะดูแล้วเนี่ย น้อยไปไหมก็เลยขอไปอีกสองคน
ครับ
อ่าซึ่งตัวเนี้ย จะอยู่ที่บริหารแผนอยู่
อืม
นะฮะแต่ว่าพอออกจากแผนปุ๊บอันนี้จะเป็นส่วนของกระทรวงคลังที่ตามสัดส่วน
ครับ
ซึ่งก็เหมือนว่ากระทรวงคลังส่งสองท่านนี้ไป
ครับ
เพื่อให้ไปดูงานก่อนแต่พอออกจากแผนปุ๊บบอร์ดของการบินไทยมันต้องมีสิบห้าคน
อืม
สิบห้าคนนะ
ครับ
พอสิบห้าคนเนี่ยมันก็จะแบ่งตามสัดส่วนนะอย่างถ้าถ้าตัวของ กระทรวงคลังบอกจะถือสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ที่เสนอได้ประมาณ ห้าคน
ครับครับ
สี่ถึงห้า คนนะ
ครับ
สี่ถึงห้า คนถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยเขาเสนอสัก
ครับ
สี่ถึงห้า คนแต่ว่าสองท่านเนี่ยถ้าดูแบบเนี้ยก็น่าจะเป็นบอร์ดโดยอัตโนมัติ
ครับ อ๋อ
หลังจากออกแผนฟื้นฟู
อ๋อครับครับครับ
อ่าแต่ว่ามันก็จะมีผู้บริหารแผนที่อยู่ตอนนี้ก็มีอย่างคุณชาญศิลป์เนี่ยฮะ มีคุณ คุณปิยสวัสดิ์แล้วก็อีกคนก็คือคุณชาย
ครับ ครับ
สามท่านนี้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็กระทรวงคลังเอ๊ะมองว่าน่าจะมีไปเพิ่มไหมเพราะว่าบางบางอย่างเนี่ยก่อนออกจากแผนมันจะมีต้องประสานงานกับหน่วยงานอะไรต่างๆซึ่งสองท่านเนี่ยเขากำกับดูแลที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักรัฐวิสาหกิจ
ครับ
กับอีกท่านหนึ่งก็อยู่คมนาคม
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลของกระทรวงการคลังที่เสนอสองท่านนี้เข้าไปนะอันนี้ก็เฉียดฉิวนะเฉียดฉิว <laughs> เกือบเกือบไปแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับเรื่องของการบินไทยเรื่องพอหลังจากตอนนี้ก็เรื่องของการเพิ่มทุนวันที่หกคุณณชัยฮะหกถึงสิบสองเนี่ยเขาจะมีการเปิดให้กับ การใช้สิทธิ์เพิ่มทุนของการบินไทยเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับว่า กระทรวงคลังเท่าไหร่วายุภักษ์เท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีในส่วนของผู้ถือหุ้นเดิมอื่นๆเนี่ยจะใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ พี พี จะเป็นใครผมว่าไฮไลท์อยู่ที่ พี พี ละ
ครับครับ
จะเป็นส่วนบุคคลไหมจะเป็นกองทุนไหมหรือจะเป็นสายการบินหรือเปล่า ที่จะเข้ามาเป็น partner กับการบินไทยเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการบินไทยนะครับ